หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอและบรรยากาศของเมืองหิมะไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเมืองหิมะที่เราไปมานั้นนะครับ มีหลักการหรือกลไกเกี่ยวกับหิมะอย่างไรบ้าง และการเกิด ของหิมะปกติ มีความแตกต่างกับหิมะที่เกิดในเมืองหิมะอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ การเกิดของหิมะนะครับ หิมะส่วนใหญ่นะครับจะเกิดในเขตที่หนาวนะ มีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ โดยเกิดจากไอน้ำที่อยู่ภายในเมฆที่มีอุณหภูมิเย็นจัดนะครับ ประมาณลบสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ จนเกิดการระเหิดกลับนะครับ การระเหิดกลับก็คือการเปลี่ยนสถานะจากก๊าซนะครับ กลายเป็นของแข็งโดยไม่ผ่านสถานะของเหลวนะครับ กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ เมื่อมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะตกลงมานะครับ ประกอบกับอุณหภูมิใต้ฐานเมฆก็ต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส จึงยังคงสภาพเป็นเกล็ดนะครับ และไม่ไม่ละลายกลายเป็นน้ำนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าหิมะนั่นเองนะครับ และหิมะที่เกิดจาก Dream World นะครับ หิมะในสวนสนุก Dream World นะครับ เป็นหิมะเทียมนะครับ เกิดจากการนำไนโตรเจนเหลวนะครับ ที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ กับน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิ เจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ มาทำปฏิกิริยากันจนเกิดเป็นหิมะนะครับ อุณหภูมิในเมืองหิมะเนี่ยในสวนสนุก Dream World นะครับ ถูกออกแบบให้ต่ำกว่าลบสี่องศาเซลเซียสนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อทำให้เกล็ดหิมะเหล่านี้นะครับ คงสภาพอยู่ได้โดยไม่ละลายนั่นเองครับ